สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปจ้า คลิปนี้นะคะก็มีแนวทางรัฐบาลไทยนะคะของวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกห้า มาแบ่งปันนะคะ จะรวมไปเลยนะคะ เพื่อนๆจะเป็นโค้งสุดท้ายนะคะ สามตัวตรงโต๊ดแล้วก็สองตัวบนล่างนะคะ งวดที่แล้วนะคะ แอดก็ให้เข้านะคะ หกแปดแปดหก นะคะ ใครที่ยังไม่ชมก็ไปให้กำลังใจย้อนหลังได้นะคะ ส่วนสูตรสองตัวนะคะ ก็จะมีเลขหางประทัดนะคะ แล้วก็เลขปิงปองนะคะ เพื่อนๆจะแอดก็ได้ลงให้แล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ชมก็ไปให้กำลังใจย้อนหลังได้นะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ จะรวมเลยนะคะ เพื่อนๆจะเป็นโค้งสุดท้ายเนาะ เพราะว่าวันนี้ก็มีแนวทางเยอะนะคะ เพื่อนๆจะเป็นลาวพัฒนานะคะ ทั้งฮานอยนะคะ ทั้งรัฐบาลนะคะ เพื่อนๆจะมาดูกันนะคะว่าสามตัวนะคะแอดจะได้ตัวไหนนะคะ สามตัวก็จะมี หนึ่ง ห้า เจ็ด สลับที่ได้นะคะ เพื่อนๆจะ อันนี้จะเป็นเลขธูปนะคะ เพื่อนๆจะ อันนี้จะเป็นเลขฝันนะคะ ใครชอบค่อยตามนะคะ เพื่อนๆจะ ตัดเล่นนะคะ ห้าเจ็ดศูนย์ แล้วก็จะเป็น สี่เจ็ดศูนย์ นะคะ ห้าชุดนะคะ สามตัวนะคะ สามตัวจะเป็นห้าชุดนะคะ ส่วนสองตัวนะคะ สองตัวบนล่างนะคะ ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดค่ะ แนวทางตัวเลขนะคะ ก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ปะปนกันไปจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เลือกตัวที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ สำหรับชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะเป็น หนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปจ้า แชร์ไปให้คนที่เขายังไม่เห็นคลิปนะคะ เพราะว่าแอดลงคลิปไม่ค่อยแจ้งเตือนนะคะ ไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ